สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาแนะนำลายฝ่ามือ ของผู้ที่มีสัญลักษณ์พิเศษสัญลักษณ์โชค ใครก็ตามที่มีสัญลักษณ์นะคะ อันนี้เรียก Victory สัญลักษณ์สามเหลี่ยม สัญลักษณ์ธงในมือ จะเป็นผู้ที่ แปลว่ามีบุญมาตั้งแต่อดีตชาติก็ได้นะคะ เพราะพลังงานฝ่ามือแล้วก็ลายเส้นในมือเนี่ย จะเป็นแผนที่ชีวิต สำหรับคนที่เกิดมา ที่ถูกลิขิตมานะคะว่าบุญเก่าคุณมียังไง แล้วก็ลายมือก็สามารถที่จะ เปลี่ยนได้ ทำให้ดีขึ้นได้จากพลังบุญใหม่นะคะ ลายมือท่านนี้นะคะเป็นลายมือผู้หญิงที่อายุ แปดสิบห้า ปีแล้วนะคะ ลายมือของท่านนี้ จะมีความ เด่นชัดมากและสำคัญนะเป็นฝ่ามือที่ สวยมากๆนะคะ ความอิ่มเอิบของมือสีของมือนะคะสี ของมือเนี่ยแดงเห็นไหมคะสีแดงชมพู อ่าแดงและเลือดชมพู เนี่ยแหละเป็นฝ่ามือที่สมบูรณ์และสำคัญเนินค่ะ เนินมือของเขาทุกเนินเนี่ย เนินศุกร์นะคะ เนินพฤหัสเนินเสาร์เนินอาทิตย์ เนินพุธเนินจันทร์นะคะที่ราบอังคารเนี่ยโดยเฉพาะตรงนี้ส่วนมาก มือลายมือคนส่วนใหญ่จะเป็นแอ่ง พิเศษมือนี้นะอายุแปดสิบห้านะดูที่ไม่มีเนินไหนยุบเลย สมบูรณ์แบบมากนะคะ เนี่ยเป็นฝ่ามือที่อยากให้เพื่อนๆเห็นว่ามีนะคะคนที่ฝ่ามือ จะบอกว่าฝ่ามือคนมีบุญก็ว่าได้นะ มือนี้นะคะ มือเขาเป็นสัญลักษณ์มือสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นมือสั้นนิ้วสั้น เพราะนั้นใครที่เป็นมือสั้นนิ้วสั้นเนี่ยบ่งบอกถึงเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรที่แบบเฉียบขาด มีความมั่นใจในตัวเองสูงมีความเฉียบขาดมีความเฉลียวฉลาดนะฮะ รอบคอบในการทำงานเหมือนกันนะคะ และเป็นคนใจดีดูจากเนินพฤหัสที่ใหญ่ๆเขาดูแลลูกน้องบริวารทั้งหญิงทั้งชายนะคะทุกวันนี้ เชื่อไหมมือแบบนี้ต่อให้จะสูงไปก็ยังทำงาน ทำงานทำ เอ่อไม่ได้ว่างานหนักหรอกก็คือทำงานเก็บเงินเก็บบัญชีของตัวเองนี่แหละเก็บรายได้ของตัวเองเพราะเขามีลูกน้องบริวารทำให้ นะคะท่านก็ดูไว้เป็นตัวอย่างนะคะว่าลายมือแบบนี้ใครมีก็ถือว่ามีโชคนะคะ โอเคเรามาดูที่เส้น Victory ที่อยากจะนำเสนอนะคะว่า ท่านจะสังเกตเส้น Victory ของคนนี้ ก็คือเกิดจากเส้นเสาหรือเส้นวาสนาที่มาจากเนินจันทร์นะฮะ พอมาจากเนินจันทร์เนี่ยก็จะแปลว่ามีคนสนับสนุน มีคนช่วยเหลือนะคะมีความมีเสน่ห์นะคะเนี่ยค่ะเราจะเห็นเส้นเนี้ยค่ะ ลากขึ้นไปนะคะ แล้วก็แยกออกเป็น สามเหลี่ยม Victory ค่ะ เนี่ยสัญลักษณ์แบบนี้นำโชคลาภนำเงิน มาให้เขามากมายนะคะ แล้วเขาก็ยังมีเส้นวาสนาขึ้นไปเนี่ยจากเส้น เสาเส้นนี้แตกเป็นง่ามเหมือน เหมือนง่ามของกิ่งไม้อะนะคะแบบเนี้ยเขาจะมีนะคะนี่คือความพิเศษจริงๆนะคะ ของมือนี้นะคะและอีกสัญลักษณ์หนึ่งของเขานะคะ สัญลักษณ์สามเหลี่ยมค่ะ สามเหลี่ยมที่หนึ่ง และเขาก็ยังมี สามเหลี่ยมที่สอง อืมเห็นไหมคะ เป็นสามเหลี่ยมแห่งโชคลาภอยู่ ใต้เนินอาทิตย์จึงหมายถึงโชคลาภ ชื่อเสียงความสำเร็จ และสำคัญเขามีเส้นอาทิตย์ขึ้นมา แล้วก็ เป็นสัญลักษณ์ของธงค่ะ พิเศษมากเลยค่ะเขามีโชคลาภตลอด ถูกหวยแทบจะทุกงวดนะคะ เขามีเส้นพุทธ การค้าการเจรจา เส้นพุทธของเขาที่จริงแล้วเกิดมาจากเส้นเส้นอ่า เขาเรียกว่าเส้นชีวิตเนาะ อยู่ระหว่างเกือบจะปลายเส้นชีวิตมีเส้นพุทธขึ้นมา อ่าเนี่ยค่ะ ก็มาต่อที่ตรงนี้ นะคะเขาจึงเป็นคนที่เจรจาการค้าเฉลียวฉลาดแล้วก็ สามารถทำธุรกิจ ผลประกอบการกำไร ได้ดีค่ะ นะคะ แล้วเขาก็มีเส้นเนี่ยเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นโชคได้ เขามีลาภลอยตลอดแล้วเขาก็มีเส้น คนอุปถัมภ์ นะคะ ที่ตีคู่กับ เส้นชีวิต อ่านะคะเส้นสมองของเขา โค้งลงมาที่เนินจันทร์เขาจึงเป็นคนมีจินตนาการนะคะ เส้นใจ กับเส้นสมองก็เชื่อมโยงกันนะคะเขาเป็นคนมีเซนส์ เป็นคนที่ อ่า มีจิตใจเมตตานะคะเนี่ยมือนี้จะเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาจึงเป็นมือที่บอกเลยว่าเป็นมือที่พิเศษที่หา ที่หาค่อนข้างได้ยากนะคะที่มีสัญลักษณ์พิเศษขึ้นแบบนี้นะคะเพื่อนๆลองหงายฝ่ามือเพื่อนๆขึ้นมานะว่ามีสัญลักษณ์ Victory สัญลักษณ์ธงสัญลักษณ์สามเหลี่ยมหรือเปล่านะคะ แล้วมือนี้ก็เป็นมือสี่เหลี่ยมและมือสั้นนิ้วสั้น เป็นคนตัดสินใจอะไรแบบรวดเร็ว อารมณ์ร้อนแต่ก็ควบคุมได้เพราะเขามี เส้นพฤหัสนะคะ อาจจะคล้ายๆเส้นโซโลมอนเนี่ยตรงนี้อยู่นะคะ แล้วก็เป็นเส้นโซโลมอนนั่นแหละอาจารย์มองนะเนี่ยเส้นเนี้ยนะคะ เขาก็มีเซนส์และเป็นคนที่จิตใจดีนะเพราะเส้นนี้ก็ วกเข้ามาหาเส้น สมองกับเส้นชีวิต เขาจึงเป็นคนมีคุณธรรมใจดีกับลูกน้องบริวารนะคะ อ่าดูนะเพื่อนๆดูนะคะว่าเพื่อนๆมีเส้นแบบนี้หรือเปล่าถ้าเพื่อนๆมีก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยค่ะก็หวังว่ามือนี้ จะเป็นแบบตัวอย่างให้สำหรับท่านที่กำลังศึกษาเรื่องของ ฝ่ามือลายฝ่ามืออยู่ลักษณะมือด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะยังไงจะหา ฝ่ามือที่มีความพิเศษมาให้เพื่อนๆดูกันเรื่อยๆนะคะ ถ้ายังไงถูกใจฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ